สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนครับผม กว่าจะลงคลิปนี้ได้ก็น่าจะเป็นช่วงบ่าย น่าจะเป็นช่วงบ่ายครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายครับ กว่าจะอัพเสร็จเนาะน่าจะเอ็นสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสองโมงประมาณนี้ โอเคนะครับผมวันนี้ทักทายกัน เบิ้ลเลยนะครับ2คลิปลง2คลิป มีเรื่องราวดีๆมาแจ้งให้ทราบกันนะครับผม วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ เหมือนเช่นเคยนะครับบอกเรียกร้องให้จัดชุด ไม่เคยจัดชุดนี้ไม่รู้ว่าจะจัดชุดไหนล่ะ ก็ลองดูนะครับเผื่อ เพื่อนๆที่ยังไม่มีเลยหรือว่าอยากจะได้ในพิมพ์ ที่ยังไม่เคย เก็บสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่มีแล้วนะครับในพระ ที่ผมรวบรวมเอาไว้มันก็มีแค่นี้แหละที่สวยๆครับ นะ มันก็จะมีเป็น พระเนื้อขาวครับ พระเนื้อขาวย้อนไปตั้งแต่ ที่เป็นดินสอพองนะครับเป็นผงวิเศษผงพุทธคุณทั้งหมดเรื่อยมาจนกระทั่งมาเป็นข้าวเหนียวสุก นะมันก็จะมีพิมพ์ขุนแผนครับพิมพ์ขุนแผนพิมพ์สมเด็จ นะแล้วก็ ไล่ยุคต่อมา ส่วนอันนี้มันมีน้อยนะครับผมก็เข้าชุดจัดเข้า ชุดให้ตาม เหมาะสมเช่นกองอื่นอาจจะเป็นเนื้อขาวจัด แต่พิมพ์เดียวกันแต่เขาก็จะเป็นหลัง เรียบนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่เนื้อขาวมันก็จะมีหลังพิเศษอะไรก็ปนกันไปตามนี้เดี๋ยวลองดูว่า มันจะมีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ทักกันเนาะ ครับ นอกจากนี้มันก็จะมี เป็น ของดีวาระ1314นะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับชุดนี้นะครับพระปิดตามหาลาภนะครับ ชุดนี้เก็บไว้อย่างดียังถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ ที่หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกนานที่สุดนะครับนี่แหละ นะเป็นปิดตามหาลาภ ลำพังองค์นี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับ ลำพังองค์นี้ก็หลายตังค์ครับ ท่านหลับตาทีไฟก็ดับทีนะครับที่มีลองไปดูประวัติข้อมูลการสร้างนะครับนะ แล้วก็ที่ พิเศษสุดเลยหมดแล้วก็เกลี้ยงนะครับก็คือ ตามตำราการสร้างนะครับที่ใช้ ผง ข้าวเหนียวนะครับที่เหลือในวัดนะครับที่มัน มีบันทึกว่ามาโขลกมาตำพระ โยมทั้งพระทั้งเณรทั้งพระทั้ง ชาวบ้านนะครับก็มาช่วยมาโขลกมาตำเนี่ยครับเป็นเนื้อข้าวเหนียวนะครับ มันก็ออกจะไปเชิงเนื้อที่มัน ไม่ใช่ในยุค15นะครับ นะ มันก็จะมีทั้งเนื้อแข็งบ้างไม่แข็งบ้างก็แล้วแต่ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็หนาองค์ก็จะหนาบ้างบางบ้างนะครับไม่เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ โอ้เก็บนานอยู่พอสมควรแล้วก็มันเป็นช่วง เปลี่ยนถ่ายช่วงที่มันเป็น มันจะมีบอลมีน้ำว่านอะไรต่างๆนะครับและพิเศษนะพิมพ์นี้นะเพื่อนๆดูนะครับ เป็นพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์สมาธินะครับขุนแผนเขาจะเป็นพิมพ์นี้เนาะพิมพ์สมาธิพิมพ์นี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกไหลหลุมนะครับนี่บล็อกไหลหลุมที่เอามาทำก็ยังเหลือเห็นต้นแบบ ไล่ๆกันมาเรียงรุ่นกันอยู่นะครับ นี่ครับไหลหลุม นี่เขาจะเป็นพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้ เขาเรียกว่าพิมพ์ ปางมารวิชัยครับพิมพ์ปางมารวิชัย หาไม่มีก็แล้วกันเนี่ยผมท้าเลยนะหาไม่มีหาไม่มีนะครับ โอเคและสุดท้ายอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นลูกอม นะครับในยุคของท่านนะยุคของเขาไม่ใช่ยุคข้าวเหนียวสุกนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งรายการโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกันนะครับขออนุญาตนะครับผม วันนี้ลายขวางครับวันนี้ลายขวาง ใช้ลายขวางไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอจัดพื้นที่ เนี่ยข้างล่างมันก็จะหมดมันก็จะเป็นพิมพ์อื่นมันไม่สามารถที่จะเข้าชุดได้ครับมันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับนี่ครับ เป็นชุดขาวอยู่แต่ว่ามันก็มี มันพิมพ์โบราณนะพิมพ์มันไม่เหมือนกันหรอกนะครับแต่เป็นเนื้อขาว ก็พยายามเก็บไว้อยู่นะ มันไม่เข้าชุดครับมันไม่เข้าชุดมันได้ไม่เป็นชุดอ่ะผมก็เลยแยกไว้ก่อนเดี๋ยวรวบรวมอีกทีนึงนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย นะที่เขียนว่างานผูกอะไรผูกพัทธสีมาอะไรจังหวัดระยอง1415เนี่ย นี่ครับนี่เป็นเนื้อบล็อกไม้นะ บล็อกไม้ครับมันก็มีอยู่แล้วก็อื่นๆ เดี๋ยวก็จะมาสะสมใหม่เอามารวบรวมใหม่ครับมันกระจัดกระจายอยู่ ที่เป็นเนื้อขาวเพราะว่ามันไม่หลายองค์ว่างั้นเถอะเนาะมันไม่เข้าชุดครับถ้าจะจัดชุด มาแบ่งบุญแบ่งปันเพื่อนๆอ่ะมันไม่เข้าชุดอย่างเช่นพวกนี้ครับมันก็เป็น ในยุคของเขาอยู่ครับยุคของเขาอยู่แต่มันน้อย แถมนอกนี้นั่นไปมันก็น้อยแล้วนะครับ เช่นพิมพ์นี้นะ นี่ หาง่ายซะที่ไหนนะครับมีฝังพลอยด้วยฝังเพชรหน้าทั่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันไม่เข้าชุดเดี๋ยวก็จะแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของที่เป็นเนื้อขาว ที่เอาไปฝนยาก็มีครับนี่นะฝนยาก็มี เดี๋ยวกำลังจะแยกกันนะครับ เริ่มหมดไปเรื่อยๆตลอดแล้วนะครับคราวนี้นะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาส่องเนื้อกันนะครับส่องเนื้อกันส่องเนื้อกัน นี่เลยอ่ะเอาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ในรายการชุดนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ มันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกชุดนะครับผมอ่ะนี่รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์อันนี้เป็นเนื้อขาวอย่างที่นำเรียนนะมันอาจจะได้เนื้อนี้อาจจะได้เนื้อนี้ก็เป็นไปได้นะครับมันแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนหรือจะเป็นพิมพ์นี้ครับแต่เป็นอยู่ในโทนนี้แหละนะครับเป็นในยุคแรกครับ อยู่ในโทนนี้หรือจะเป็นองค์ไหนเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ เพราะว่าผมจัดชุดแล้วมันได้9ชุดเท่านั้นเองครับเกลี้ยงเลยคราวนี้ครับ หาไม่ได้แล้วครับท่านี้นี่ครับ อย่างเงี้ยถือว่าสมบูรณ์นะครับหรือยังเป็น อันนี้อยู่นะครับ เป็นของดีแน่นอนนะครับของดีแน่นอนโอเคครับ นะอันนี้เป็นพิมพ์ที่หนึ่งครับเป็นพิมพ์ที่หนึ่ง นี่นะในพิมพ์ที่หนึ่งเอาแสงเข้ามาสักหน่อยสิ นี่ครับเนื้อท่านก็จะเป็นแบบนี้ครับ มวลสารครับ อันนี้มีจานด้วยเนาะจานดินสอด้วย อันนี้มีไหมเอ่ย อันนี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆดูมวลสารมันเยอะอยู่นะครับอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ว่าง นี่แหละครับผงพวกผง ดินสอพองผงพุทธคุณนะครับผงจินดามณีในยุคนั้นเลยครับผงวิเศษนะ ก็จัดเข้าชุดได้9ชุดอยู่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์แรกครับพิมพ์แรกถ้าเป็นเนื้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้กระดูกไม่ใช่กระดูกฝังตะปู ฝาโลงนะครับตะปูฝาโลง <clears throat> แล้วก็ อาจจะเป็นโทนนี้นี่เห็นไหมครับอาจจะเป็นโทนนี้ มีบงมีบอลมีอะไรอยู่ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าสวยอยู่แต่หลังเป็นหลังยันห้าครับไม่มีอะไรฝัง มียันห้ามีอะไรฝังอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวมันมีหลายรายการอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง นี่เนื้อขาว นี่ เนื้อขาว เนื้อขาวครับเนื้อขาว นี่ ครับ ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในชุดพิมพ์นี้นะครับหนึ่งพิมพ์มันก็จะมีทั้งหมด มันไม่ได้ชุดนี้มันก็จะได้เป็นพิมพ์ นี่แหละพิมพ์นี้นะครับมันจะมีอยู่แทรกไปครับ ในชุดนี้อันนี้ก็หายากกันนะเป็น ถ้าจะว่าซ้ายขวาก็เป็นโมคคลาสารีบุตรแต่อันนี้เขาเป็นตีเป็น มันคล้ายๆหุมา กุมารครับ แต่ที่จริงก็จะเป็นเจตนาก็จะสื่อถึงโมคคลาสารีบุตรเนาะ ครับ นี่ครับ จานสารพัดที่จะมีนะของหลวงปู่ จานนี้คล้ายๆกับหลวงปู่ภูมีจานงูเนาะหลวงปู่ภูเนาะยันพวกนี้ยันดอกยันอะไรต่างๆครับนี่เป็นพิมพ์ที่หนึ่งนะครับที่จะได้รับนะครับโอเคเดี๋ยวผมยกลงก่อน นะเป็นพิมพ์ที่สองอย่างที่นำเรียนมา เป็นพิมพ์นี้ครับผมพิมพ์นี้ครับเป็นบล็อกไหลหลุมครับเป็นขุนแผน พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ ในหลุมมันก็จะ มาหลายรูปแบบนะครับจนกระทั่งสวยงามมาเป็น15นั่นแหละแถว15 14 15ครับผม ไหลหลุมก็จะมีตั้งแต่13นะครับข้อมูลการสร้างนี้ลงบอล เอียงดูนี่เต็มเลยนะครับผม บางองค์ ก็มีดูดแม่เหล็กบางองค์ก็ฝัง ผมก็ไม่ได้ดูทุกองค์ บางองค์ก็ข้างหลังฝังนะครับข้างหลังก็ฝัง เป็นประคำเป็นอะไรต่างๆนั่นแหละครับ นี่เป็นพิมพ์ ที่สองครับนะที่จะมอบให้กัน โอเค แล้วก็มาถึงพิมพ์สมเด็จครับ ไม่ใช่นั้นนะมันเป็นสมเด็จเนื้อขาวนะครับเพื่อนๆเป็นสมเด็จเนื้อขาวครับก็จะมี ล้อพิมพ์หลายพิมพ์อยู่เหมือนกัน มีล้อพิมพ์หลายพิมพ์อยู่นะครับนี่นะ ล้อพิมพ์หลายพิมพ์อยู่ก็มันจะมีพิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่พิมพ์ อะไรประมาณนี้แหละ แต่จะเป็นเนื้อขาว ครับประมาณนี้นะ ครับ นะเป็นพิมพ์ที่3ครับที่จะแบ่งปันกันเข้าชุดนะครับ ด้านหลังก็จะมีเรียบบ้างมียัน5ด้วยนะครับมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ โอเค ครับเป็นพิมพ์ที่3ครับ ต่อไปที่4ครับพิมพ์ที่4ก็คือจะเป็นขุนแผน แต่จะเป็นขุนแผนเนื้อขาวครับเป็นขุนแผนเนื้อขาวมันเหมือนกับผงช็อกผงอันนั้นเลยนะมันก็จะมีเข้มบ้าง อ่อนบ้างก็แล้วแต่ครับ ใกล้เคียงกันนะในยุคนี้ขุนแผน ในการเซตตัวก็อาจจะหดบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นขุนแผนเนื้อขาวครับ นี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ที่1 2 3 4 1 2 3เป็นพิมพ์ที่4แล้ว นี่ แล้วก็ <coughs> มาครับ5ครับ5ครับนี่ครับขุนแผนชุดนี้ เดี๋ยวเวลามันจะเนิ่นนานไปครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้ เป็นปางสะดุ้งมารนะครับเก็บไว้อย่างดี ไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอนนะครับอยู่กับผมนี่นะ บ้างเขาก็จะมีบอลนะครับบ้างก็จะมีน้อย นี่ครับ เวลาขยายดูก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนื้อสวยครับเนื้อสวย พิมพ์โบราณครับปางสะดุ้งมารครับหลังก็จะเป็นนูนๆแบบนี้ ไม่มีหายากหายากครับท้าได้เลยดูนะนี่ครับ อันนี้เห็นรอยกดยันหน่อยๆ ปั๊มมือ กดมือกดมือ ครับนี่นะครับ นี่ครับโอ้โหนี่มียัน5อันนี้ไม่มีนะครับมันมีบ้างทั้งมีและไม่มี โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับผมอันนี้ขึ้นคาบเลยนะครับมันจะขึ้นคาบอะไรสารพัดเลยต้องส่องดู อีกหนึ่งพิมพ์นะครับแล้วก็มา พิมพ์ สุดท้ายที่เป็นของดีนะครับปีชัดเจนนะครับมีข้อมูลการสร้างชัดเจนนะครับของวัดไผ่ล้อมในพระชุดนี้เป็นพระ พิมพ์ปิดตามันก็จะมีสมเด็จปิดตาจัมโบ้มีพิมพ์ขุนแผนมี อะไรอยู่ครับผมสำหรับ ชุดปิดตานี้นะครับของวัดไผ่ล้อม1314เนี่ย นี่เลยนะครับที่จะมอบให้ ในการเข้าชุดสำหรับรอบนี้เนาะ ครับ และสุดท้ายท้ายสุดที่จะมอบแบ่งปันกันไปก็เป็นมันจะหมดแล้วครับลูกอม เก็บไว้ตั้งนานจะหมดแล้วครับนี่ครับก็จะแบ่งอันนี้ไปอีกครับผมลูกอม นี่นะนี่ครับนี่ครับ กดด้วยเลข3นะครับลงบอลสวยครับเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยุคข้าวเหนียวสุกนะครับยุคก่อนนะครับก่อนข้าวเหนียว นี่เลย แล้วก็ไม่ใช่ยุคไผ่ดำยุคไผ่ดำก็จะมีไม่จะดูดแม่เหล็กติด โอเคนะครับสำหรับ พี่น้องพี่ที่เรียกร้องแล้วก็อยากจะจัดเข้าชุดอีกหน่อยมันไม่ทันมันหมดมันมีน้อยครับผม เวลาจะเข้าชุดมันก็ยากยากครับมันก็ต้องเหมือนกันแหละเพราะมันจัดลำบาก โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็เพื่อนๆก็ทักกันครับทักกันครับ1อันนี้2รายการ3รายการนะครับโทนนี้นะตามที่ได้นำเรียนแล้วแหละ4นะครับ สมเด็จ5 6 6เป็นลูกอม 7นี่เคย ขุนแผนน่าจะ7พิมพ์ครับ7พิมพ์1 2 3 4 5 6 7น่าจะ7พิมพ์ครับผม รอบนี้ หรือจะมี เดี๋ยวมีสมเด็จอเล็กอีกไหมเนาะเดี๋ยวให้เดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวจะเพิ่มอันนี้ให้ จะได้ไหมเอ่ย โอเคเป็นพระชุดหม้อก็แล้วกันครับผม ก็เป็นพระชุดหม้อเขานี่แหละเป็นพระชุดหม้อครับอ่ะอีกหนึ่งองค์ครับ นี่นะครับ พระสมเด็จเล็กครับพิมพ์คะแนนครับ โอเคครับ1 2 3 4 5 6 8ชิ้น8รายการ สุดคุ้มโอเคครับผมเพื่อนท่านใดที่อยากจะมีสะสมบารมีหลวงปู่ไว้ก็เรียนเชิญนะครับผมโอเคพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม